นี่เป็นโดรายากิของโดเรมอนที่เขาชอบนะคะเพื่อจะมาให้คุณเป็ดนะคะ เอาละของอร่อยให้คุณเป็ด คุณเป็ดต้องกินแมวกินยัง คุณเป็ดต้องกิน อ่า ดูนะคะแมว อืมคุณเป็ดก็กินโดรายากิด้วยความอร่อยนะคะ ดูคุณเป็ดตรงนี้แมวแมวจมน้ำซะงั้นขามึงอะ หล่นตรงขามึงอะนี่เฮ้ยมันจมน้ำว่ะ แมวเห็นปะอืม อร่อยค่ะโดรายากิแมวอืมมันก็มีการรอคอยนะคะสังเกตนะเขาจะมองนะเขาจะมอง แมว มองเห็นไหมเอ้ยแต่เขาจะมองเห็นในน้ำไงเป็ดอะเขาจะมีความสามารถแมวโอ้โหโดนหลัง <laughs> โดนหลังโดนหลังนี่ไอ้พวกนี้เขาก็อยากนะคะพวกนี้เขาก็อยากมีความอยากของเขาอยู่เฮ้ยนกกระจอกไปไหนหมด เอาให้เป็ดก่อนเป็ดไม่ค่อยมากินเท่าไหร่อืมนะคะเป็ดเขาก็มีความแย่งนะคะเมื่อกี้มีการแก้แค้นนะคะ กัดตูดกันค่ะถ้าเกิดไปแย่งของเขาเนี่ยเขากัดตูดเลยนะคะ แล้วตัวนี้มั่งแมว อ่า รู้สึกอันนี้จะเป็นอ่ะ นกกระจอกไปไหนหมดนี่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 ตัวเล็กตัวเล็กเร็วมองมองไม่เห็นอีก นกกระจอกเขาจะมีความไว สังเกตวับไปแล้ว ว้าวไปแล้วนะคะ ไหนหมดวะ เมื่อกี้ยังเยอะอยู่เลย เอาใหม่ให้นกกระจอกใหม่เดี๋ยวจะซูมกัน นกกระจอกไปจัดการแมวนี่โอ้ยเสร็จใครวะนั่นไอตัวเล็กพยายามนะคะพยายามจะแย่ง เร็ว นี่เอาไป นี่แย่งกันนะคะระหว่างนกกระจอกกับนกพิราบ มีความแรงกันรุนแรง อ่าเราเห็นนกกระจอกตรงนั้นเราจะโยนไป แวบ ได้ไหมตัวเล็กได้ถ้าเขาได้แล้วเขาก็จะไป มีความไวแมวน่ะรอคอยไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> ใช่เอาไปกินบนนั้นเอาไปกินบนนู้นเอาไปกินบนแขกนี่เอาไปกินบนนั้นเห็นยังเห็นยังเห็นตัวนั้นยังแน่นี่อยู่บนอ่าอยู่บนเสาเงาไม่ทันเป็ด